เดี๋ยวเราจะมาโชว์การซ้อม agility นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะมีแข่งนะครับ ก็เลยพามาซ้อมก่อนนะครับ
เป็นไงบ้างบุ๊ก
จะตาย ไม่ได้วิ่งนาน
เดี๋ยวเราไปลุ้นวันแข่ง <laughs>
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ Doggy Do รังสิตนะครับ วันนี้ผมพาน้องแม็กกี้มาฝึกเอ่อ agility นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะมีแข่งนะครับ ก็เลยพามาซ้อมก่อนนะครับ นี่พี่เทิดเก่งสุดในประเทศไทย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะมาโชว์การซ้อม agility นะครับ agility นะครับคือกีฬาที่มันจะเป็นคอร์สวิ่ง เวลาวิ่งนะครับ มันจะมีแบบอุปสรรคต่างๆ ให้น้องหมาต้องก้าวข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอดอุโมงค์กระโดดหรือว่าวิ่งประมาณว่าวิ่งข้ามอุปสรรคต่างๆนะครับ มันก็จะมีตัวเลขให้เราวิ่งตาม เดี๋ยวผมขอพาแม็กกี้ออกมาขับถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราเริ่มฝึกกันเลยนะครับ
สนามเรียกหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนู้นดูคอร์สได้เลยครับแปดนาที
Round one. Round two.
ดูแล้วไม่ได้วิ่งนะ
ไม่ได้วิ่งนาน
เป็นไงบ้างบุ๊ก
จะตาย ไม่ได้วิ่งนาน คือปกติก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นแข่งจริงๆอ่ะเขาจะมีเวลาให้เราแปดนาทีในการจำคอร์สที่เห็นว่าเราเดิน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 วนวนวนไปเรื่อยๆคือ เราจะ เดินจำคอร์สไปเรื่อยๆแล้วดูวิธีการเปลี่ยนมือ เพราะว่าจะเห็นว่าบางจุดที่เราทำผิดพลาดบ่อยสุดคือตอนที่ต้องเปลี่ยนมือ
อ่า
เหมือนจากที่เราเอามือขวาสั่งน้อง เราจะเอามือซ้ายสั่งน้องแทน เราจะงงๆนิดนึง นะครับ
อ่าฮะ ตอนนี้แม็กกี้พักไปแล้ว
ตอนนี้แม็กกี้พักอยู่เพราะว่าปกติเวลาเราฝึกพวกนี้เราจะฝึกให้น้องหมาพัก แล้วก็ฝึกให้น้องหมาพักเพราะว่ามันเหมือนกับการเขาเรียกว่าวิ่งเร็วอะครับวิ่งห้าสิบเมตรวิ่งยี่สิบห้าเมตรเนี่ยเร่ง speed แป๊บนึงแล้วก็พักให้ให้หายใจให้กินน้ำให้ทุกอย่างให้พักผ่อนก่อนแล้วเสร็จแล้วเราค่อยมาฝึกอีกรอบหนึ่ง นะครับ รอบนี้คนแข่งเยอะไหมครับ
รู้สึกว่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ
เยอะไหม
ครับ เอาแค่ของเราก็สิบสี่แล้ว
ของผมคราวที่แล้วที่สองกับที่สองไปใช่ไหมถ้ารอบนี้ที่สองอีกน่าจะได้ที่หนึ่ง
ก็ต้องดูว่าคนอื่นเขาจะได้คะแนนแค่ไหนที่เราเก็บมา แต่ว่าดูแล้วของเราก็มีลุ้นเหมือนกัน เพราะว่าเราได้ที่สองทั้งสองครั้ง
แต่ที่หนึ่งมันสลับกันขึ้น
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วก็ครั้งนี้ต้องเก็บให้ได้ อย่างน้อยก็ต้องได้หนึ่งสองสาม
ผมอยากได้ที่หนึ่งอยู่นะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาซ้อมกัน แต่ว่าของเขาวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดี เพราะว่ามันห่างนาน
ครับ
ครับ
ไม่ได้วิ่งเลยพี่ผม
ใช่ ตัวนี้มันก็จะเป็นคอร์สที่ที่เราจะไปแข่งกันเลย จะมีบาร์กระโดด แล้วก็มีอุโมงค์มันเป็นคอร์สของ Novice Jumping
ครับของพี่เทิดลงคอร์สอะไรครับ
Novice Jumping ตัวหนึ่งนอกนั้นก็ เป็นของ Agility เป็น Jumping
อ๋อ
Agility เป็น Jumping
แบบนี้ของผมจบโนวิดปีหน้าแข่งอะไรดี
ถ้าจบของ Novice เนี่ยเราก็แข่ง Jumping ได้เลย
ก็ jumping ปกติ
ใช่ แข่ง Jumping แข่ง Agility ได้เลย ที่เราฝึกเขาไว้นี่คือเขาทำได้ทั้ง Jumping ทั้ง Agility นะ
ครับ
ครับ แต่ว่าเราเพิ่งเล่นเริ่มต้น ถ้าเราติดหนึ่ง สองสามเราก็มีสิทธิ์ลุ้น ที่ที่จะได้เป็นแชมป์ในรุ่น
ผมอยากได้มากเลย
ของเขาที่เขาลงแข่ง
ครับของ
ก็สนุกดีมีการแข่งแบบนี้ก็สนุกดีแล้วก็มีคนร่วมเล่นเยอะขึ้น
ไปแล้วครับ แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับผม มาแล้ว
ไปเรื่อยเลยว่ะ
เป็นไงฮะ
แค่ซ้อมก็เหนื่อยแล้ว
เป็นไงนะเอาเมื่อกี้เหรอ
แม็กกี้ดิ
Round three.
รอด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  รอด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  รอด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 
เป็นไงครับ
สบาย เหมือนกินป๊อปคอร์นอยู่บ้าน
<laughs>
เมื่อกี้เราเอาออกมาฝึกใช่ไหมครับ แล้วพอน้องหมาทำได้โดยไม่มีผิดเลยแล้วหมายถึงน้องหมากับเจ้าของสามารถวิ่งได้โดยไม่มีหลุดเลย เขาเรียกว่า clean run ใช่ไหมครับ แล้วพอเขาเรียกว่าเหมือนเวลาน้องหมาทำได้ดีที่สุดแล้วเนี่ย เราควรจะต้องรีบเก็บตอนนั้น เพื่อไม่ปล่อยให้เขาทำผิดพลาดนะครับ แล้วเราก็จะให้เขาพักแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนสนามแล้วกลับมาซ้อมอีกรอบหนึ่ง นะครับ
อันนี้รอบไหนแล้วเนี่ย
ถ้ารอบนี้ผ่านก็จบเลย
Round four.
โดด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 ดีมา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  โดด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  โดด ดีโดด โดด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  ดีโดด โดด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  โดด วู้ clean run
จบสวยด้วยวันนี้เยี่ยมมากเยี่ยม
อือหือ
เดี๋ยวเราไปลุ้นมันแข่ง ถ้ามันแข่งทำได้อย่างนี้เสร็จเราเลย <laughs> ต้องมาซ้อมบ่อยๆห่างไปครึ่งปียังกลับทำได้ก็โอเค
ครับ ได้ครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้พูดเปิดเราขาดอะไรไปนิดนึงมั้ย
ขาดรายการไหนลองพูดรายการซิ
อ่ะวันนี้นะครับการซ้อมก็จบไปได้อย่างสวยงามนะครับเรา clean run ไปสองรอบ clean run คือการวิ่งโดยแบบไม่มีเอ่อผิดพลาดเลยนะครับแล้วก็เรามาลุ้นกันว่าวัน แข่งจะเป็นยังไงนะครับก็ฝากติดตาม Book bok Tor และหมาสมุทรนะครับแล้วก็ฝาก Doggy Do นะครับรังสิต
นี่ครับผมบักกี้ดู
จริงๆเขามีสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆบ้านผมวิทยุวิทยุใกล้ๆกันแต่ว่าพอดีสนาม Agility ต้องมาซ้อมกับที่นี่นะครับพี่เทิดที่หนึ่งในประเทศไทยใครอยากสนใจอยากเล่น Agility นะครับผมแนะนำมาที่ Doggy Do ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย